เมื่อวิกฤตชีวิตมาเยือน นาทีทองของการรักษาคือความหวังสุดท้าย โรงพยาบาลหางดงจึงเริ่มภารกิจสำคัญ เพื่อสร้างหอผู้ป่วยวิกฤตแห่งความหวัง การเดินทางเริ่มจากพลังศรัทธา ท่านเจ้าคณะอำเภอหางดง ได้นำจัดผ้าป่าสามัคคี จุดประกายการระดมทุนครั้งสำคัญ เพื่อสร้างลมหายใจให้กับชาวหางดง พลังศรัทธายังคงเบ่งบาน ผ่านกิจกรรมบูชาพระ และการเปิดรับบริจาคจากประชาชนทุกภาคส่วน น้ำใจที่หลั่งไหลได้หล่อเลี้ยงการก่อสร้าง ICU ด้วยเงินทุนที่ได้รับ เราเริ่มเปิดให้บริการหอผู้ป่วยวิกฤตชั่วคราว ณ ชั้น 3 จำนวน 5 เตียง ในขณะเดียวกัน การปรับปรุงหอผู้ป่วยวิกฤตถาวร ณ ชั้น 4 ก็เริ่มต้นขึ้น และแล้ว วันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 หอผู้ป่วยวิกฤตโรงพยาบาลหางดง ได้เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบจำนวน 8 เตียง พร้อมบุคลากรที่มีความพร้อมในการดูแลชีวิตผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด และขอขอบคุณผู้มีอุปการคุณจัดหาครุภัณฑ์การแพทย์ และปรับปรุงหอผู้ป่วยวิกฤต ICU ขอขอบคุณทุกน้ำใจ ทุกแรงศรัทธาที่ร่วมกันสร้างหอผู้ป่วยวิกฤตแห่งนี้ ขอบคุณที่ร่วมกันต่อลมหายใจให้กับพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานของชาวหางดง และชุมชนโดยรอบด้วยหัวใจจากโรงพยาบาลหางดง